สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ข้าทำไม่ได้คุณหนูข้าทนไม่ไหวแล้วเจ้าค่ะเมื่อห่างจากทะเลสาบเพลิงลาวาไป10 กิโลเมตรหนึ่งในสมาชิกตระกูลหยินที่ด้อยกว่าไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าอีกต่อไป ชุดของนางเปียกโชกและเจียงอี้ก็เห็นเรือนร่างทั้งหมดจากด้านหลังร่างของนางสูญพลังไปสิ้นแล้วและเหมือนว่านางจะหายใจจนเกิดเป็นควันสีขาว ร่างของอีฉานและหยินรั่วปิงเองก็เปียกโชกไปด้วยเหงื่อและพวกนางก็หอบเช่นกันเจียงอี้เองก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก เขายังทนได้ในตอนนี้ซึ่งทั้งหมดเป็นเพราะความมุ่งมั่นของเขาและเพราะโล่ศักดิ์สิทธิ์สามารถแยกความร้อนบางส่วนไปได้ ทะเลสาบเพลิงลาวานี้ต่างจากบนภูเขาไฟอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากอุณหภูมิร้อนกว่าอย่างน้อย 2-3 เท่า หากทนไม่ได้ก็ถอยกลับไปรอข้าสัก20 กิโลเมตรหยินรั่วปิงโบกมือของนาง สตรีทั้ง7คนรู้สึกว่าภาระอันหนักอึ้งถูกปลดออกทันทีขณะที่เหล่าขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดอีก3คนที่เหลือไม่กล้าถอยไปอย่างไรเสียพวกนางจะต้องรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของหยินรั่วปิง หยินรั่วปิงชำเลืองมองเจียงอี้และพูดว่านายน้อยไปอีหากเจ้าทนไม่ไหวก็ถอยไปรอได้ไม่ต้องกังวลไปข้าจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเจ้าตราบใดที่ข้าหาบัวดาวดินและกล้วยไม้เขี้ยวเพลิงได้ข้าจะมอบมันให้เจ้า เจียงอี้ยิ้มและพูดว่าข้ายังไปต่อได้อยู่หากข้าไม่ไหวจริงๆข้าจะถอยกลับไปไปกันเถอะอีฉานโบกมือของนางและทุกคนก็ก้าวต่อไปอีกครั้งหลังจากเดินไปได้ราว3 กิโลเมตรลมดาราก็ลดลงแต่อุณหภูมินั้นสูงขึ้น อีฉานหยุดและเหลือบมองเจียงอี้และพูดว่าสอดแนมด้านหน้าทีได้เจียงอี้กัดฟันนั่งขัดสมาธิเขาแผ่ญาณศักดิ์สิทธิ์ออกไปและหลังจากสำรวจไปรอบๆแล้วเขาก็ลืมตาขึ้นอย่างรวดเร็วและพูดว่า มีคนกำลังมาทางทิศตะวันออกห่างไปประมาณ30 กิโลเมตรนั่นเป็นนายน้อยเสียและเขานำคนมาด้วย20คนไปกันเถอะอีฉานและหยินรั่วปิงหยิบยาสีเขียวออกมาพร้อมกันและกินมัน ส่วนพี่ชิ่งและคนอื่นๆก็นำมันออกมากินด้วยทุกคนหยุดเหงื่อไหลทันทีและพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วโดยไม่สนใจเจียงอี้อีกต่อไปนั่นมันยาอะไรกัน มันต้านไฟได้จริงๆหรือเจียงอี้ประหลาดใจเงียบๆแต่เขาไม่ได้ถอยไปเขาใช้ญาณศักดิ์สิทธิ์สอดแนมอีกครั้งและแอบนำเอาไข่มุกวิญญาณเพลิงออกมาและรีบพุ่งไปอีกฝั่งของทะเลสาบเพลิงลาวา เสียเฟยมาที่นี่โดยไม่คาดมาก่อนและเขาค่อนข้างกังวลหากเสียเฟยแย่งชิงกล้วยไม้เขี้ยวเพลิงไปการเดินทางครั้งนี้คงสูญเปล่าดังนั้นเขาจึงไม่สามารถหวังพึ่งหยินรั่วปิงได้ในสถานการณ์ที่ช่วยไม่ได้เช่นนี้ เขาจะเสี่ยงเผยตัวตนของตัวเองเพื่อนำกล้วยไม้เขี้ยวเพลิงไปเนื่องจากองค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนกำลังรอกล้วยไม้เขี้ยวเพลิงเพื่อรักษาชีวิตของนางเมื่อมีไข่มุกวิญญาณเพลิง เจียงอี้ไม่รู้สึกถึงความร้อนอีกต่อไปและสามารถเดินทางได้โดยไม่ต้องกลัวเพราะลมดาราด้านหน้าก็น้อยมากเขาวิ่งไปทางเหนือราวกับจิ้งจอกวิญญาณและหลังจากที่เขาเลี่ยงทุกคนไปด้วยระยะทางห่างกันกว่า10 กิโลเมตร จากนั้นเขาก็รีบไปยังทะเลสาบเพลิงลาวาทันที ทะเลสาบนี้มีขนาดใหญ่และมีรัศมีอย่างน้อย 30 กิโลเมตร อีฉานและคนอื่นๆอยู่ทางทิศตะวันออก ส่วนเสียเฟยและคนของเขาน่าจะมาทางทิศตะวันตกขณะที่เจียงอี้มุ่งหน้าไปทางเหนือของทะเลสาบ เพราะเขาไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องความร้อน ความเร็วของเขาจึงเร็วกว่าคนอื่นๆมาก ท้ายที่สุดแล้ว อีฉานและคนอื่นๆก็ไม่กล้าวิ่งไปเร็วเกินไปเพราะกลัวว่าโล่ศักดิ์สิทธิ์จะมอดไหม้เพราะความร้อน เจียงอี้ซ่อนอยู่หลังก้อนหินทางเหนือของทะเลสาบเพลิงลาวาและเข้าสู่สภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์ในเวลาเดียวกัน เขาก็ใช้ญาณศักดิ์สิทธิ์ตรวจสอบสถานการณ์ ทะเลสาบเพลิงลาวานั้นสงบนิ่งมากและไม่มีอะไรเลย มันไม่มีสมุนไพรวิญญาณเช่นกันด้านอีฉานและคนอื่นๆซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินใหญ่ทางทิศตะวันออก พวกนางกินยาเข้าไปและไม่รู้สึกถึงความร้อน พวกนางมีท่าทีสงบนิ่งและจ้องไปยังกลางทะเลสาบเพลิงลาวาเหมือนกำลังรอบางอย่างอยู่ ในอีกฟากหนึ่งเสียเฟยและคนอื่นๆก็กำลังจะมาถึงในไม่ช้า เสียเฟยนั้นน่าเกรงขามแล้วและเขากำลังนำเหล่าขอบเขตเทียนจูนขั้นสูงสุดอยู่ พวกเขาน่าจะต้องมียากันความร้อนด้วยเช่นกันขณะที่ไม่กลัวความร้อนสูงเลยแม้แต่น้อย กล้วยไม้เขี้ยวเพลิงอยู่ที่ไหนกันนะ เจียงอี้งุนงงอยู่เงียบๆเนื่องจากอีฉานและคนอื่นๆไม่เคลื่อนไหว เขาจึงไม่กล้าขยับและรออยู่เงียบๆเขาอยู่ห่างจากอีฉานไปหลายกิโลเมตรและด้วยขอบเขตของสัมผัสศักดิ์สิทธิ์จะไม่มีผู้ใดเห็นเขาได้ แม้ว่าจะมีคนที่มีความสามารถพิเศษในการพบตัวเขา แต่เขาก็ไม่สนใจเพราะกล้วยไม้เขี้ยวเพลิงนั้นมีความสำคัญสูงที่สุด เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเสียเฟยและคนของเขาก็มาถึงในที่สุด พวกนั้นไม่ได้เคลื่อนไหวอย่างประมาทและเพียงแค่ซ่อนอยู่ในหุบเขาเล็กๆทางตะวันตก สัมผัสศักดิ์สิทธิ์มากมายของพวกเขาเพ่งไปยังทะเลสาบเพลิงลาวากันหมดเจียงอี้ไม่สนใจพวกเขาอีกต่อไป เขากลัวว่าอาจมีคนมีความสามารถพิเศษบางอย่างที่จะเห็นเขา เขาจึงใช้ญาณศักดิ์สิทธิ์สำรวจทะเลสาบเพลิงลาวาหลายรอบและค้นหากล้วยไม้เขี้ยวเพลิง ไฟในทะเลสาบนั้นต่างจากภูเขาไฟอย่างแท้จริง ที่นี่กีดกันสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ได้และญาณศักดิ์สิทธิ์ของเจียงอี้ก็ขยายไปในลาวาได้เพียง30 เมตร หากเขาจะต้องลงลึกเข้าไปอีก เขาจะเห็นเพียงความมืดเท่านั้นและนั่นคือตอนที่เขาปล่อยทั้งญาณศักดิ์สิทธิ์และสภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์พร้อมกันแล้ว ทันใดนั้นใจกลางทะเลสาบเพลิงลาวาก็เริ่มมีฟองและลาวาก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เจียงอี้รู้สึกตื่นเต้นอย่างรวดเร็วและสอดแนมด้วยญาณศักดิ์สิทธิ์ทันที อีฉาน หยินรั่วปิง เสียเฟยและคนอื่นๆต่างเคลื่อนไหว พวกเขาไม่ได้รีบไปยังลาวาในทะเลสาบแต่กำลังถอยกลับไปด้วยความเร็วสูง เกิดอะไรขึ้นกันนะ เจียงอี้ไม่รู้ว่าเขาควรจะอยู่ที่เดิมต่อหรือถอยหนีไปดี ไม่นานนักเจียงอี้ก็พอเข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงถอยกลับไป ไฟขนาดยักษ์ปะทุขึ้นใจกลางทะเลสาบและกระจายไปทั่วฟ้า จากนั้นก็มีฝนลาวาและร่างกายของเจียงอี้ก็เปียกโชกไปด้วยลาวา โล่ศักดิ์สิทธิ์ของเจียงอี้แตกสลายทันที แต่เขาโชคดีที่มีไข่มุกวิญญาณเพลิงและไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ เขายังเปรมปรีอยู่เงียบๆขณะที่ลาวาพุ่งออกมา หากเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างอื่นที่พุ่งออกมา เขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้ เอ๊ะนั่นคือปฏิกิริยาของเจียงอี้เร็วมากเขาไม่ได้กังวลเรื่องลาวาที่ปกคลุมร่างกายของเขาขณะที่เขาแผ่สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ออกไปและเห็นอีฉานและหยินรั่วปิงเคลื่อนไหวในเวลาเดียวกัน เสียเฟยเองก็นำคนของเขาบินไปเหมือนดาบคมและดวงตาของทุกคนก็จับจ้องไปที่ดอกบัวสีแดงเพลิงที่พ่นลาวาออกมา นั่นใช่บัวดาวดินหรือเปล่านะ เจียงอี้ไม่ได้ขยับ เขามีภาพของกล้วยไม้เขี้ยวเพลิงอยู่และนี่ไม่ใช่กล้วยไม้เขี้ยวเพลิง เขาจึงไม่จำเป็นต้องแย่งชิงมัน ญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาจับจ้องไปที่คนและมองดูพวกเขาสู้กัน 555 อีฉานหยินรั่วปิง พวกเจ้าทั้งสองก็อยู่ที่นี่ด้วยหรือต้องขออภัยด้วยนะบัวดาวดินนี้เป็นของข้า เสียเฟยเหยียบกระโหลกศีรษะและบินไปราวกับสายรุ้ง เหล่าขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดอีก7คนเบื้องหลังเขาก็ลงมือพร้อมกัน พวกเขาเพียงแค่ทำให้พื้นที่ห้วงอากาศผันผวนและป้องกันไม่ให้อีฉานและคนอื่นๆเข้ามาใกล้แต่พวกเขาไม่กล้าสังหารใครเสียเฟยขึ้นอยู่กับอะไรล่ะ เจ้าไม่มีคุณสมบัติอีฉานพ่นลมหายใจออกมาขณะที่มือของนางร่ายรำพร้อมสายฟ้าก่อนที่มันจะกลายเป็นแสงอัศนีและยิงไปที่ขอบเขตเทียนจุนทั้งเจ็ดทันทีมันทำให้พวกเขาทั้งเจ็ดตกใจมากจนพากันถอยหนีอย่างร้อนรน โล่ศักดิ์สิทธิ์ของพี่ชิ่งเองก็เปล่งประกายสีเหลืองหม่นขณะที่นางคุ้มกันหยินรั่วปิงธนูสีแดงปรากฏขึ้นในมือของหยินรั่วปิงขณะที่นางยิงไปยังเสียเฟยที่กำลังจะได้บัวดาวดินไป ไฟสีแดงสาดส่องและปรากฏต่อหน้าเสียเฟยซึ่งบังคับให้เขาต้องหุบแขนกลับมาอย่างหวาดกลัวเขาคว้าหัวกะโหลกยักษ์ใต้ฝ่าเท้าของเขาและกันร่างกายของตัวเองและสาปแช่งเกาทันเทวะ หยินรั่วปิงเจ้ามันอำมหิตนักผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนที่อยู่ด้านหลังพี่ชิ่งเคลื่อนไหวพร้อมกันเมื่อมีอีฉานพวกนางต้องเข้าร่วมการต่อสู้ที่ดุเดือดกับเสียเฟยและขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดทั้งเจ็ด การโจมตีอันน่าสยดสยองได้ระเบิดลาวาที่ด้านล่างและทะเลสาบที่เคยเงียบสงบได้โหมกระหน่ำด้วยคลื่นยักษ์อย่างรุนแรงไปถุงมือสีดำปรากฏขึ้นในมืออีฉานซึ่งคว้าดอกบัวดาวดินทันที อีฉานยิงสายฟ้าออกไปอีก 2-3 รอบและโบกมือของนางถอยหยินรั่วปิงยิงธนูไปอีกไม่กี่รอบซึ่งบังคับให้เสียเฟยและคนอื่นๆต้องป้องกันอีกครั้งจากนั้น พี่ชิงก็สกัดกั้นอยู่ด้านหน้าซึ่งทำให้ทุกคนถอยกลับมาได้อย่างง่ายดาย 555 บัวดาวดินถูกเก็บไปแล้วแต่เสียเฟยไม่ได้โกรธขณะที่เขาหัวเราะออกมา มุมปากของเขาสั่นไปด้วยความชั่วร้ายขณะที่เขากวักมือของเขาเพื่อให้ทุกคนหยุดไล่ลาจากนั้นเขาก็ตะโกนออกมาว่าแม่นางทั้งสองฝีมือล้ำเลิศและเสียเฟยขอนับถือ แต่ข้าจะเอาสมุนไพรทั้งหมดที่มันจะปรากฏขึ้นหลังจากนี้มาให้หมด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ